เอาแล้ว
อืมถ่ายแล้ว
อย่างนี้เลยนะ
อือหือ
เอาสวัสดีครับก็โดนจนได้เฮ้ยกว่าจะอยู่นิ่งๆแล้วนะฮะก็พอดีคุณกิตเขาท้ามานะฮะก็เป็นโครงการดีๆนะครับจาก เอ เอส แอล นะฮะเป็น Ice Bucket Challenge นะครับก็คือการเอา น้ำใส่น้ำแข็งราดใส่ตัวเองนะฮะโครงการนี้นะครับก็จะเป็น รณรงค์เพื่อช่วยสมทบทุนผู้ช่วยเหลือ คนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับนะฮะก็ สำหรับโครงการนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะบริจาคเงินนะฮะก็สามารถบริจาคได้ที่ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องทำไมต้องเป็นน้ำเย็นนะครับน้ำเย็นที่เขาให้ใช้ราดตัวเองอ่ะเพื่อจำลองสถานการณ์ให้เราเห็นว่าเวลาที่เรากล้ามเนื้ออ่อนแรงมันมันจะรู้สึกยังไงนะครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะฮะโอเค ก่อนอื่นนะฮะ ก่อนที่เราจะเริ่มเดี๋ยวผมจะขอท้า สามคนต่อไปนี้นะครับ คนแรก ชารีฟนะฮะชารีฟคนแรกเลยนะครับพอดีไม่เหลือใครแล้วเอาชารีฟนี่แหละรู้สึกว่ายังไม่โดนนะ <laughs> นะคนที่สอง น้องไอรินะครับน้องไอริที่วาดรูปการ์ตูนนั่นแหละลูกนั่นแหละลูกสาวนั่นแหละไม่ต้องมองใครลูก <laughs> แล้วก็คนสุดท้ายนะครับแม่ตอนแรกก็ จะไม่เอาตอนแรกก็ไม่ได้คิดหรอกแต่เสือกมาทักไง นะ Sunny HellGatestudio นะครับก็ <laughs> นะ
มึงโดน
ตาซื้อน้ำแข็งรอไว้เลยนะครับ ก็พวกท่านมีเวลาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับซึ่งจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่นะแต่ถ้าไม่ทำเดี๋ยวผมเดี๋ยวจบที่อยู่มาแล้วเดี๋ยวผมจะไปราดน้ำที่บ้านให้ <laughs> โอเคครับก็มา น้ำแข็งอย่างนี้
น้ำแข็งแม่งนิดเดียวเอง
จับดิจับจับจับดู
ไม่ไม่
จับจับดู
ไม่
เนี่ย
ลาดลาดเถอะยัง เอาแล้วนะคะ คุณพร้อมแล้วหรือยังคะคุณเบิร์ต
พร้อมก็ได้วะ
เอาหนึ่ง
หนึ่งสอง
เป็นไงบ้างคะ
<laughs>